เอากองหน่อยก่อนเนาะ ว้าแห้งหมดเลยพี่น้องไอ้บ้านนี้ ทางนอกก็เรียบร้อยแล้วเนาะทางในก็แล้วเลย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องยามเช้าพี่น้องเอ้ยมาเอาอัน ต่อเพื่องพี่น้องมาเอาต่ออันไปถมถ่านหั่นแหละเนาะ ตอนเช้าพี่น้องเพราะว่าบ้านนี่ก็ค่ำเพื่อเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วเพราะว่า ไปเอารถไถก็รถไถบ่มีตาพี่น้องไปยืมรถไถประบนเพิ่นเนาะแล้วก็ ตอนเช้าพี่น้องบัดนี้มาเอาตอนประมาณ 6 โมงปลายนะพี่น้องเพื่อฮุบขึ้นเนาะแล้วก็สิเมื่ออันแหวเอากระเป๋าเฮือนแม่จอยพี่น้องเพราะว่า กระเป๋าอันนั้นบ่ได้เอาเมื่อใส่รถจักรเนาะมันหลายสอบหั้นนะก็เลยว่าสิใส่รถไถเมื่อพี่น้องโดย เดี๋ยวก็สิไปฮุบเพื่อใส่รถไถพี่น้องฮุบขึ้นแน่เลย แต่ก็ ยังบ่เบิดเนาะโดย ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้า <laughs> ยังบ่ทันสวยหดหน้าเนาะโดย ฮุบอันนี้แหละพี่น้องว่านี่ก็กองไว้เนาะคิดว่างัวสิกิน มันก็กินออกแล้วจ้ะ เอาใส่ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอาใส่อยู่เทิงเนาะเอารถไถลงมาเลย เพราะว่าอันมันเอาลงได้อยู่ ยังสามกองบอกคือสี่หลาย กองตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะ เอาตัวลุ่มก่อน ข้าวขิงหัวก็มีครับ เอากองหน่อยก่อนเนาะ ใครแต่ตีนบ่บาดเนาะ อันนี้จะ <laughs> ฮักพี่น้องมันอยู่ในนี่แหละเนาะแม่นบ่ ไม่ใส่วะนี่เด้ ปลาเตะกับพวกเตะไม้จนหัก <laughs> ขึ้นกัน <laughs> ขึ้นกันแท้หน้ากับบ่วิดปานนี้เนาะ บ่มีแห้งแล้วมันจักบ่ได้กินข้าวซะ โอ้ย เอาตัวนี้ก่อน จักหน่อยจั่งมาเหยียบ เพราะว่าเอาคนขึ้นไปจั่งเหยียบ เอากองนี้ก่อน บ่อยากสูงปานใดพี่น้อง บ่มีน้ำหมอกบ่จัก มันสวยแล้วเนาะ อื้อหือ จักหน่อยจะขึ้นไปเหยียบ มันบ่ลง ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง เริ่มสวย โอ้โห ยังสามกอง ตัวนี้น้อยเนาะ เพราะว่าอัน คือสิงัวนอนบอก มันเป็นหยังคือเป็นบอก มันหมุ่นพี่น้อง เฟืองหมุ่นเนาะ ใกล้สิเบิดเลย เดี๋ยวขึ้นไปเหยียบก่อนพี่น้องมันล้นเนาะ ไปเหยียบให้มันลง เพราะว่ารถไถมันอันนั้นมันอยากสั่นนะมันหล่น ต้องได้เหยียบลง ใหม่มันจะแห้งขาว ถ้ารถไถใหญ่เนี่ยเผื่อสิเต็มพี่น้องเพราะว่าเฟืองมันอันนั้นเนาะ มันโยกดิ อยากนั่งอยู่เลยเนาะ พอ นี่ เอาไม้ซักใส่พี่น้องอย่ามันเหี่ยเพราะว่ามันก็เป็นเฟืองหมุนเนาะ มีแต่ว่าเฮาก็เมื่อใส่เตาถ่านพี่น้องเตาบ่ได้ใหญ่ ยืมรถไถประวนเพิ่นมาเนาะ ก็ ให้ค่ารถไถเพิ่นแล้วก็ให้ค่าผู้ขับน้ำพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อน้ำกิน ตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศยามเช้าพี่น้องดีเนาะทงไร่ทงนา ใช่แต่ว่างัวก็บ่ได้กินได้พี่น้องเฮากวาดไว้นี่ก็ โอ้ ยามเช้าเพิ่นก็ปล่อยงัวเพิ่น หลายเนาะ อันนี้ก็มีเลย แต่ว่ากวดเอามาเบิดพี่น้องย่างอยู่ มันเป็นเพืองที่ว่ามุนๆเนาะงัวเพิ่นก็กิน ถมถ่านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่เฮือนบ่ได้ไปไสเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนก่อน ยังสิไปแวะเอากระเป๋าหายถ่านอยู่เฮือนแม่จอยเพิ่นอยู่เนาะ เบิดเลยพี่น้องหลายกองเติบ มีแต่เฮือนคนเนาะแถวนี้ก็หลาย โดยพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเอาอันต่อเพื่องอิหยังขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาแวะเฮือนแม่จ้อยพี่น้องตอนเช้า เพิ่นก็อาจจะบ่อยู่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงพี่น้องอัน น้องราตรีมาแต่6 โมงเช้าเนาะ6 โมง เพราะว่าเพิ่นไปส่งน้องไอดาบ่ อ๋อหรือว่ามื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะ ไปเวียกเพิ่นบ่บางทีก็ไปเก็บกระตุกอีหยังอะไรพี่น้องเนาะตอนเช้าเพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่บางทีก็ กระเป๋าวานนี่พี่น้องอันนี้ยังบ่ทันเอา เดี๋ยวสิมา อันเอาคนขึ้นรถไถพี่น้องเนาะเพิ่นยังบ่ทันขี่มา มาเบิ่งกระเป๋าที่ว่าน้องราตรีอันพับไว้อีหยังวานนี่พี่น้องเอ้ย สาเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องวานนี้เนาะเทเป็นที่เรียบร้อยตอนแลงพี่น้องเอ้ย ยามแลงเนาะ เมื่อแต่เว้นๆแน่วานนี้ก็ได้หนาวพี่น้องแล้วก็ไปฮุบอันเพืองไว้แน่พอดีตอนเช้าก็มาเอาหั้นนะ แม่จอยเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เอาไว้พี่น้องเอ้ย เลียนๆไว้เพราะว่า ย่านมันอันเหี่ยพี่น้องเหี่ยถิ่มทางอื่นหั้นนะ แห่ทรายก็โอ้พี่น้องเอ้ยซื้อก็แพงเด้ รถหนึ่งก็ตั้งเกือบล้านกีบพู้นแหละบางทีก็ เด้พี่น้องอันนี้นะประมาณ30ปลายสอบเนาะ เอาไว้เรียบร้อยแล้วมีแต่คนขึ้นรถไถ เด้ตัวนี้ก็มี ในตารางก็มีพี่น้องเก็บไว้ ว้าแห้งหมดเลยพี่น้องไอ้บัดนี้ ทางนอกก็เรียบร้อยแล้วเนาะทางในก็แล้วเลย คือสิยังบ่แห้งคักทางในเพราะว่ามันอยู่ทางในมันบ่ได้ถูกลม นี่ทางนอกเลยนะ สวยงามพี่น้องแห้งเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาหลายคนพี่น้องเอ้ยมันหลดแล้วไวเนาะเททางหน้านี่ก็ยามแลง เพิ่นเฮ็ดคันไดขึ้นอันนี้ก็ยู่ทรายขึ้น ยู่แห่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวสิมาเอาอันนั้นทางนี้ก่อน มาเอากระเป๋าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องบัดนี้ก็สิไปเอากระเป๋าก่อน นับเบิ่งว่าจักเป๋าเนาะ เอากระเทินรถมีรถไถแหละก็เลยว่าอยากใส่รถไถงามบัดเอาใส่รถจักรมันได้หน่อยหั้นนะ มันก็เที่ยวหลายเที่ยวนี่ มันยากพี่น้องเวลาอยากหาถ่านมันบ่อยากมี กระเป๋าเนาะ 2 4 6 8 10 11 2 สอง หาเสือกมัดพี่น้อง เดี๋ยวสิมายัดกระเป๋าใส่นี่ก่อนพี่น้อง ยัดเข้านี่พี่น้อง มันบ่มีเชือก ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ จะเอามาง่ายๆ แบบนี้ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มัดไว้เนาะสิเอาเมื่อแบบนี้แหละมันจะเอาเมื่อง่าย แล้วแหละพี่น้องได้อันลายเป้าเติบเนาะ ก็ลืมนี่แหละพี่น้องนับแต่ว่านี่แหละ คือสิประมาณ40ปลายสอบนี่แหละ50สอบบ่ เอาใส่เทิงรถไถเนาะ พี่น้องสวยแหละสิเมื่อได้บัดนี้ก็ มาแหวะกระเป๋า ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันเพิ่นใส่บ่เบิดเนาะพี่น้องยังเป๋าหนึ่งประมาณนี้แหละ ผ้าแห้งคักอันนี้ นี่ แห้งเบิดแล้ว เรียบร้อย เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งอันเฟืองแล้วก็ทั้งอันเป้าหายถ่านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็น้องลาตีก็สิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้สิเมื่อหาถมถ่านอีหยังก่อน สวยแล้วพี่น้องเอ้ยพาวเพราะว่าเพิ่นก็อยากไปเวียกเพิ่นเนาะขับรถไถ รถไถปะบนเพิ่นก็พาไปเวียกพี่น้องไปหาไปขายถ่านหรือส่งถ่านหยังนี่แหละ โดยมาแหวะเอากระเป๋าพี่น้องแม่จ้อยเพิ่นก็อาจจะไปเวียกเนาะ ตอนเช้านี่เพิ่นบ่ค่อยอยู่แล้วพี่น้องมีเวียกเฮ็ดบางทีก็ไปเก็บกับกระตุกบ่หรืออิหยังก็ไปกับหลานเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์หั้นนะน้องไอดาบ่ได้ไปเรียนพี่น้องเอ้ยโดย เอาคลิปนี้น้องลาตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องโดยโอ้พี่น้องมาแต่เช้าตื่นแต่เช้าๆพุ ยังบ่ทันสวยฮอดหน้าพี่น้องยังบ่ทันกินข้าวเนาะมาเฮ็ดเวียกก่อนเพราะว่าเฮาก็อยากมาให้มัน ทันแต่เช้ากับว่า มันก็บ่แม่นรถเฮาแน่พี่น้องเฮาก็พาวเนาะ อยากมาแต่เช้าแล้วก็แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยโดย เอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี